สวัสดีครับ คลิปสาธิตการใช้งานโปรแกรมบริหารจัดการฟิตเนส เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน 4.6 นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สอนเกี่ยวกับการสร้างข้อมูลประเภทสมาชิก แล้วก็แพ็กเกจ สินค้านะครับ การรหัส สำหรับการเรียกเก็บเพิ่ม รหัสส่วนลดนะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้ว ก็มาทำงานที่ปุ่มสมาชิกและบริการ คลิกนะครับ มาที่หัวข้อหลัก นะครับ ข้อมูลหลัก หัวข้อแรกเลยข้อมูลประเภทสมาชิก นะครับ กดเข้าไป อันนี้จะเป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ ข้อมูลตัวอย่าง รหัสนะครับ รหัสก็ เป็นรหัสที่เรากำหนดเอง นะครับ แต่ให้มันสื่อ ก็เช่นเดือนนะครับ ก็ M สมาชิก M แล้วก็คือเดือน 1 เดือน นะครับ และรายละเอียดเราก็พิมพ์ไปเลย สมาชิก 1 เดือน นะครับ อายุก็คือ 1 เดือนนะครับ เลือกได้ นะประมาณนี้ 1 เดือน ค่าสมัครนะครับ 1,000 บาทนะครับ ตัวอย่าง ลดราคาได้หรือไม่นะครับ ถ้าลดได้ก็ติ๊กถูก นะครับ รายการนี้คิดเปอร์เซ็นต์ให้ผู้แนะนำหรือไม่นะครับ ถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ให้ก็ติ๊กถูกเหมือนกัน แล้วก็ผูกกับระบบบัญชีเลขอะไรนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ คำนวณไม่คำนวณนะครับ หรือราคารวมภาษีแล้วหรือไม่รวมราคานี้ เลือกได้ นะครับ ถ้าสมัครประเภทสมาชิกนี้แล้วได้ส่วนลดกิจกรรมกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนลดสินค้าบริการกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สิทธิการใช้งานแล้วก็จำกัดนะครับ 1 เดือนใช้ได้กี่ครั้ง นะครับ ใส่ไป ถ้าไม่จำกัดก็ใส่-1นะครับ เช่นการหัวข้อต่อมา 1 วันจำกัดครั้งที่มารับบริการหรือไม่นะครับ ถ้าจำกัดก็ใส่ จำนวนไว้นะครับ โปรแกรมจะช่วยเช็คช่วยเตือนนะครับ หากไม่จำกัดก็ใส่-1นะครับ ประเภทสมาชิก ตรงนี้เป็นข้อมูลหลักนะครับ 1 เดือน จะไม่มีการกำหนด วันหมดอายุว่าหมดเมื่อไหร่ แต่โปรแกรมเดี๋ยวจะช่วย คำนวณให้ว่า 1 เดือนคือกี่วัน ก็คือจะ นับตั้งแต่วันที่เริ่มสมัครนะครับ แล้วก็นับตามอายุสมาชิกไปนะครับ 1 เดือน ก็จะได้วันหมดอายุนะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของหน้าจอของ การสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเราสร้างข้อมูลประเภทสมาชิกนะครับ ประเภทสมาชิก รายเดือนรายปีนะครับ กี่ประเภทก็ตาม ก็คือให้กรอกในหน้านี้นะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ สร้างประเภทสมาชิกที่เป็นโปรโมชั่นนะครับอย่างของเดิมอันนี้มีอยู่แล้วนะครับจะเห็นว่าสมาชิก 1 เดือนเก็บ 1,000 แต่ถ้าสมาชิกโปรโมชั่น เราอาจจะเขียนเพิ่มเติมไปรหัส M01 Pro นะครับก็เป็นสมาชิก 1 เดือน นะ ต้องระบุไปด้วยว่าโปรโมชั่นอาจจะเขียนสั้นๆว่าโปร นะครับ อายุสมาชิกนะครับกำหนดไป 1 เดือน นะราคา อาจจะ 900 นะครับ แล้วก็กำหนดรายละเอียดที่เราต้องการ นะจากนั้นบันทึก นะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อมามาดูหัวข้อของรหัสแพ็กเกจคูปอง นะครับ รายละเอียดการกรอกจะเหมือนกัน นะครับแต่ที่ fix อยู่เลยอันหนึ่งก็คือ D1 ก็จะเป็น สมาชิกไม่ใช่เป็นสมาชิกรายวันเป็นการบริการ 1 วันนะครับ บริการรายวัน นะครับ1วัน นะครับไม่ว่าจะมา รับบริการอะไรก็ตามนะครับเราสามารถกำหนดได้ นะครับ ในแพ็กเกจจะแตกต่างกับประเภทสมาชิกอยู่อย่างหนึ่งก็คือในแพ็กเกจเราสามารถกำหนด วันเวลาได้ นะครับวันเวลาได้เลย ว่าวันอาทิตย์เล่นได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง นะครับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง แต่ถ้าบอกว่าเล่นไม่ได้นะครับเราสามารถติ๊กถูกนี่เอาออกนะครับคือใช้งานได้หัวข้อนี้คือใช้งานได้นะครับ ติ๊กถูกออกแสดงว่าใช้วันอาทิตย์ไม่ได้ นะครับ หรือบอกวันเสาร์ไม่ได้แล้วก็ติ๊กถูกออกแสดงว่าจะเล่นได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และตามช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน นะครับ แต่ถ้าเราต้องการกำหนด เป็นแค่บางช่วงตัวอย่างเช่น 8 โมงถึง 11 นาฬิกา เราสามารถจะแก้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างว่ารายวันแบบนี้ ใช้งานได้เฉพาะ นะครับ เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์และช่วงเวลา 8 โมงถึง 11 นาฬิกาเท่านั้น นะครับ นะครับเราอาจจะเขียนรายละเอียดเป็นแบบนี้ได้เลย นะครับ อาจจะต้อง ระบุรหัส หน่อย นะครับเพื่อแยกแยะถ้ามีการสร้างแพ็กเกจเยอะๆแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นทำเป็นโปรโมชั่นโปรเล่นได้เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ช่วงนี้เล่นได้เฉพาะวัน พุธพฤหัสช่วงนี้อะไรเงี้ย สามารถสร้างได้กำหนดได้ นะครับ สิทธิการใช้งานก็จะเป็นเรื่องของการ ข้อจำกัดนะครับหาก1ครั้ง นะครับ1วัน1ครั้งนี่มีค่าคล้ายๆกัน นะครับ1ครั้ง ใน1วันจำกัดสูงสุดกี่ครั้งนะครับ1ครั้ง นะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง เอาไว้ให้ดูว่าแพ็กเกจนี้จะต้อง ผ่านแพ็กเกจไหนมาก่อนบ้างเช่นเราสร้างแพ็กเกจ เรียนโยคะเบื้องต้น ขั้นกลางขั้นสูงอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะ ตรงนี้เอาไว้เตือน หรือดูรายละเอียดได้ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่เราอยากระบุนะครับว่าแพ็กเกจนี้ ให้ทำกับกิจกรรมอะไรหรือเรียนคอร์สอะไรนะครับเราสร้างได้ นะครับมีของแถมหรือไม่ ของแถมก็จะเป็นสินค้า แล้วก็ระบุครูฝึกได้นะครับหรือผู้รับผิดชอบ ถ้าเราระบุตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นคอร์สเต้นเรียนเต้นนะครับของครู A นะครับ เรากำหนดไว้ตรงนี้ได้เลยแต่ว่า และ ตอนที่ลงเวลาจริงๆอ่ะในวันที่ลงเวลาครู A อาจจะไม่มานะครับถ้าครู A ไม่มาเราสามารถปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งได้ในช่วงของหน้าจอการลงเวลานะครับให้เป็นครู B ได้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อกำหนดข้อมูลเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มบันทึกไป นะครับ อย่าลืมระหว่างว่าข้อแตกต่างระหว่างประเภทสมาชิกกับ แพ็กเกจ ต่างกันที่ ประเภทสมาชิกจะเป็นรายเดือนรายปี แพ็กเกจจะเป็นรายวันรายครั้งนะครับและระบุวันเวลาได้นะครับว่าให้มาใช้งานช่วงไหน หัวข้อต่อไปเป็นรหัสรายรับและรายจ่ายนะครับรายรับก็คือการเรียกเก็บเพิ่ม เราสามารถกดปุ่มเพิ่มได้นะครับ ก็มีรหัสแล้วก็รายละเอียด ยอดเงินนะครับ อาจจะเป็น ค่าทำบัตร ค่าทำบัตรสมาชิกใหม่100 บาท นะครับ เราก็คือ เลือกได้นะครับแล้ว รายละเอียดต่างๆก็กดแป้นบันทึก นะครับ แล้วก็ส่วนลดนะครับก็คลิกมาในแท็บส่วนลด เพิ่มรายละเอียดลงเพิ่มนะครับ ในส่วนลดนะครับผมแนะนำให้เป็น รหัสที่ขึ้นต้นด้วย dis เพื่อ ง่ายต่อการดูเวลาตรวจสอบนะฮะว่า ให้ส่วนลดไปเท่าไหร่ นะครับ ตัวอย่างเช่นนะฮะ ให้ส่วนลด 100 บาท นะครับ ตรงช่องจำนวนส่วนลดนะฮะต้องเป็นลบ ต้องเป็นจำนวนลบนะครับต้องเป็นลบ อาจจะเป็นรายจ่าย นะครับผมลอง กำหนด คร่าวๆไปก่อนเป็นตัวอย่างนะครับจากนั้นบันทึก นะครับจากนั้นบันทึก ข้อมูลที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับจะไปอยู่ที่ไหนตอนที่เราจะ สมัครสมาชิก นะครับ ดูที่ซ้ายมือ นะครับไม่ว่าจะเป็นโปร1เดือนนะครับหรือแพ็กเกจที่เราสร้างไป แล้วก็รหัสเรียกเก็บเพิ่ม รวมถึงส่วนลดก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ ในหัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของสินค้า ในการสร้างรหัสสินค้าหรือบาร์โค้ดใหม่นะครับ เรากดปุ่ม เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าเรามี สินค้าตัวนั้นมีบาร์โค้ดนี่เราสามารถยิงบาร์โค้ดได้เลยนะครับบาร์โค้ดก็จะเข้ามาในระบบ เราก็สามารถที่จะกรอกชื่อสินค้านั้นได้นะครับ ทดสอบสร้างสินค้าตัวใหม่นะครับ P01 อันนี้มีอยู่แล้วนะฮะพอดีเป็นข้อมูลที่ ผมสร้างไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เราอาจจะสร้าง นะครับสินค้ามาตัวหนึ่ง อาจจะเป็นอาหารเสริม นะประมาณนี้ ราคา 50 บาทนะครับรายละเอียดอื่นๆมีการกำหนดระบบคลังสินค้าหรือไม่นะครับ ยอดคงคลัง ยอดคงคลังนี้ระบุไม่ได้นะครับแต่ต้องไปสามารถกำหนดในระบบคลังสินค้าได้ จุดสั่งซื้อนะครับยอดต่ำสุดสั่งซื้อกับใครนะครับซื้อปริมาณเท่าไหร่ นะครับระบุได้ จากนั้นกดปุ่มบันทึก นะครับก็เรียบร้อยสำหรับการสร้างสินค้าใหม่ ในกรณีที่เราสร้างสินค้าใหม่นะครับหรือรายละเอียดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นประเภทสมาชิก รหัสแพ็กเกจคูปอง รหัสรายรับรายจ่าย ถ้าเราเปิดหน้าจอ สมัครหรือขายสินค้าค้างเอาไว้นะครับหรือทำรายการค้างเอาไว้แล้วเราไปเพิ่มรหัสใหม่รหัสอาจจะยังไม่มานะครับรหัสจะยังไม่มาให้เรากดปุ่มนี้ครับ Refresh Data นะครับนะฮะรหัสใหม่ที่เราสร้างก็จะมาก็สามารถที่จะทำการขายเก็บเงินได้แบบต่อเนื่อง นะครับ สำหรับ การบันทึกข้อมูลหลักนะครับในเบื้องต้น 4 หัวข้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามผลงานได้จาก เฟซบุ๊ค นะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถ แอดไลน์มาได้นะครับ สอบถามได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าก็สามารถสอบถามหรือปรึกษา หรือให้คำแนะนำกับผู้พัฒนาโปรแกรมได้นะครับ ขอบคุณครับ